คล้ำก้าวแรกสู่ผิวดูกระจ่างใสโฟมพอนส์ไวท์บิวตี้
มีความหอมก็ได้ตลอดทายินแม็กซ์สูตรเข้มข้นที่มีแคปซูลกระจายความหอมนานทายินแม็กซ์สูตรเข้มข้นเช้าก็หอมเย็นก็หอม
เมื่อมีคนรู้สึกเสียวฟันมาที่คลินิกสิ่งแรกที่พวกเขาต้องการคือลดการเสียวฟัน การเลือกยาสีฟันใหม่เป็นทางออกง่ายๆดิฉันแนะนำให้คนรู้สึกเสียวฟันใช้ยาสีฟันเซนโซไดน์อย่างน้อยวันละ2 ครั้ง ช่วยลดการเสียวฟัน
รู้จักคนอีกตัวลูก
และยังช่วยป้องกันฟันผุได้ดี ให้ลมหายใจหอมสดชื่น และช่วยให้เหงือกสุขภาพดี ยาสีฟันเซนโซไดน์นอกจากจะช่วยลดเสียวฟันอย่างมีประสิทธิภาพ ยังมีคุณประโยชน์หลักๆที่มีในยาสีฟันด้วยค่ะ
5 ล้านความสุข 5 ล้านความผูกพัน 5 ล้านความมั่นใจวันนี้เทคโนโลยี
ร้อย ไหนแม่บอกพอแล้วไง
โตโยต้าไฮบริดได้รับความเชื่อมั่นด้วยยอดขายกว่า
หายใจนิดนึงเดี๋ยวมัน
5 ล้านคันทั่วโลกไฮบริดโตโยต้าไฮบริด
หัวใจวายดีใจมัน นี้เลยนะ
เข้านะ これいいね。食べてみろ。超うめえ。กุ้งคาวบี้
ถ้าตัวก็แบบปากลูก
อร่อยแบบญี่ปุ่นตัวจริง
ก็อยู่กับแม่
อะไร
เนสกาแฟโปรเซสโปรสลิมใยอาหารมากกว่าเดิม 30% พร้อมสารสกัดถั่วขาวกาแฟคั่วและเมล็ดกาแฟสดเอกลักษณ์ของเนสกาแฟโปรเซสโปรสลิม
ไม่ลื่นนะ พ่อถ้าพ่อส่งไปให้คนอื่น
หอม
ใช่ไหมแล้วเขาก็รู้ว่าสิว่าบ้านเราเลี้ยง
ลองเลยค่ะเนสกาแฟโปรเซสโปรสลิมดื่มสิคะ
เดี๋ยวต้องหาไปกั้นยิงนะเดี๋ยวเจ๊เข้าไปเลย หาอะไรมากั้นเร็วๆเร็วๆสิเดี๋ยวข้างหลังมันจะย้ายนั้นเลยหัวเตียงแล้วอ่ะเจ๊ตัวดำ
และอะไรล่ะ เนาะ เนาะ
ปวดไอ้ถังไหนล่ะ จะกระโดด ขึ้นมาหาเราเหรอ
ก็ตอนนั้นเอา ของเล่นมา
เดี๋ยวไปกั้นก่อน เดี๋ยวเจ๊ไปข้างในถึงจะแยกเชือกเลย
แบตเตอรี่
โอ้ดูขา
ใหม่ล่า
นี่ก็ขาดำเหมือนเดิม
ก้าวไกลอย่างไม่หยุดยั้ง
ตัวขาวอยู่วันเดียว ใช่ปะมันได้ที่ดู
น่าจะโหลดเพลงให้ตอนนี้
เป็นยังไงบ้างคะ